เอามาเอาแม่ออกท่องสูตรคูณ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
ห้า แม่หก แม่เจ็ด แม่แปด ไม่เคาะ แม่เก้า
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น110 11เป็น110 10 12เป็น120 ไม่ได้
แม่10โอ้แม่นี่ง่าย10 แม่11 มันก็ถ้า11 1 11
อ๋อ 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 110 11 11 121 11 11เป็น100 11 12เป็น 131 12 32
ถูกต้อง 6 110 21 11 12 30 32 เอออ้าวไป เก่งมาก เหลือแม่12ติดไว้ก่อน ได้แม่12 12 1 12 12 2 12 3 10ไม่ใช่12 36 12 4 12 5 12 6 72 12 7 8 84 12 8 9เท่าไหร่ 12 9 1 12 10
2 24 12 3 32 36 48 60 36 82 4 96 108 120 122 112
12 11 32 12 12 4 เออ44เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดแม่12
144